โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม โรงเรียนสร้างคนดี มีปัญญา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 117 หมู่ 14 ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลย หนองบัวลำภู เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ภายใต้การบริหารโดย นายธีรนาถ ธรรมนทีธนชานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม และนายชัชวาล วังภูมิใหญ่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพการชำนิ
ดิฉันนางสาวสุวิภาสุริยะ
ดิฉันนางสาวอลิสากัลยาประสิทธิ์
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรับชมวิดีทัศน์ของโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม โรงเรียนแห่งสุขภาพ
และความสวยงาม
The Beautiful City
ภายนอกโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราล้อมรอบไปด้วยรั้วสีฟ้าและสีชมพู เป็นสีประจำโรงเรียน นำโดยคณะผู้บริหาร คุณครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมมือกันทำการปรับปรุงทาสีรั้วใหม่ให้ดูสวยงาม และเมื่อเข้ามาด้านขวามือของเรา ก็จะพบกับพระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อประสานมิตร ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาก็จะกราบไหว้ และทุกวันพระท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จะนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้บูชา
และโซนกีฬาของเรานะคะ ด้านซ้ายมือของดิฉันคือสนามฟุตบอล ซึ่งผู้อำนวยการได้ทำการปรับพื้นดินใหม่ เพื่อให้พื้นดินมีความสมบูรณ์แบบและพร้อมใช้งาน อีกทั้งยังมีสนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ และสนามบาสเกตบอล เป็นโซนกีฬาที่ทำให้นักเรียนมีความเป็นเลิศด้านกีฬา และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โรงเรียนของเราได้จัดการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของครูและนักเรียน โดยจัดกิจกรรม A Book a Week อ่านหนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งสัปดาห์ เพื่อตระหนักถึงนิสัยรักการอ่าน และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศของโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม The Beautiful City
ทางนี้ต้องขอขอบพระคุณนายธีรนาถธรรมนาทีธนชานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม และนายชัชวาลวังภูมิใหญ่ รองผู้อำนวยการผาน้อยวิทยาคม ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาแนะนำโรงเรียนในวันนี้
ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวิดีทัศน์ของโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม และพบกันใหม่ในาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ